ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนแมนยูอดทนรอได้ไหม ซี อี โอ ตั้งธงแล้วปีไหนที่ผีแดงจะกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปี แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหนสุดท้ายในซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ในยุคของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน รวมแล้วพวกเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งหมด สิบสาม ครั้ง นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง โดยที่ยังไม่นับรวมแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งเดิมอีก เจ็ด ครั้งหลังจากอดีตกุนซือสกอตวางมือผีแดงก็ล้มเหลวในการชิงชัยศึกพรีเมียร์ลีกมาโดยตลอด และเป็นแมนซิตี้ทีมร่วมเมืองที่ประกาศศักดาขึ้นมาเป็นสโมสรเบอร์หนึ่งของประเทศแทน โดยเรือใบสีฟ้าของกุนซือเป๊ปกอริล่ากวาดแชมป์ไปครองได้มากถึง หก ใน เจ็ด ซีซั่นหลัง ต่อกรณีดังกล่าว The Athletic อ้างเมื่อ ยี่สิบหก กันยายนว่าโอมาเบลดา ซี อี โอแมนเต็ดที่ถูกผีแดงดึงตัวมาจากเรือใบสีฟ้า ประกาศต่อพนักงานในการประชุมของสโมสรที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าเขาวางเป้าว่าเรดเดวิลจะซิวแชมป์พรีเมียร์ลีกกลับสู่สโมสรอีกหนในปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งจะเป็นการฉลองใหญ่ในวาระครบรอบการก่อตั้งสโมสร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีพอดี พร้อมกันนี้เบลาด้าหวังว่าทีมฟุตบอลหญิงของผีแดงจะได้แชมป์ลีกมาครองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรในปี สองพันยี่สิบแปด เช่นกัน ด้านเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมทีมแมนเต็ดเคยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดังกล่าวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ว่าแฟนบอลน่าจะหมดความอดทนหากมันเป็นแผน สิบ ปี แต่แน่นอนว่ามันเป็นแผนระยะเวลา สาม ปี การจะคิดว่าเราเล่นฟุตบอลได้ดีเท่ากับที่แมนซิตี้เล่นกับเรอัลมาดริดเมื่อปีก่อนในซีซั่นหน้าไร้เหตุผล และหากเราให้ผู้คนคาดหวังแบบผิดๆ พวกเขาจะผิดหวัง ดังนั้นผมคิดว่าผู้คนสามารถเห็นได้ว่าเรากำลังพัฒนา เพราะไม่ง่ายที่แมนเต็ดจะกลับไปเป็นทีมฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลก สิบเอ็ด ปีที่น่าเศร้าเป็นเรื่องน่าโมโหหากคุณเป็นแฟนบอล นี่คือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เราน่าจะเล่นฟุตบอลได้ดีที่สุดในโลก แต่เราทำไม่ได้มานาน สิบ หรือ สิบเอ็ด ปีแล้ว แฟนแมนยูรออีกนิด เทนฮากมั่นใจบรูโน่คืนฟอร์มเก่งในไม่ช้า เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่าอีกไม่นานบรูโน่แฟร์นันด์กองกลางกัปตันทีมคนเก่งจะกลับมาเล่นในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง หลังจากที่เล่นต่ำกว่ามาตรฐานมาตั้งแต่เปิดฤดูกาล ฤดูกาลนี้กัปตันบรูโน่ลงเล่นให้ปีศาจแดงไปแล้วรวมทุกรายการ แปด นัด แต่ยังทำประตูไม่ได้เลย โดยมีแค่สี่แอสซิสต์เท่านั้น ซึ่งเทนฮากมองว่าจอมทัพชาวโปรตุเกสวัย สามสิบ ปี เป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงอยู่แล้ว และน่าจะคืนฟอร์มเก่งได้ในเร็วๆนี้เขาแสดงให้เห็นในพรีเมียร์ลีกมาหลายซีซั่นแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสได้เยอะมาก ซึ่งผมก็มั่นใจว่าเขาจะค้นหาฟอร์มเก่งของตัวเองเจอ เรื่องสร้างโอกาสเขาทำได้เยอะอยู่แล้ว ส่วนเรื่องประตูเดี๋ยวเขาก็ทำได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นแหละ กุนซือชาวดัตช์วัย ห้าสิบสี่ ปีกล่าว ทั้งนี้บรูโน่ซึ่งย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเอ็ด นัด ทำ เจ็ดสิบเก้า ประตูกับ เจ็ดสิบ แอสซิสต์ สองซีซั่นสองแชมป์ เอริค เทน ฮาก ยันแมนยูมีพัฒนาการต่อเนื่อง เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันทัพปีศาจแดงมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องภายใต้การกุมบังเหียนของตน พร้อมเน้นย้ำสองฤดูกาลที่ผ่านมาสโมสรแห่งนี้ประสบความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัดกุนซือชาวดัตช์กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากหลังแมตช์สองแมตช์ล่าสุดทำได้แค่เสมอคริสตัลพาเลซแบบไร้สกอร์เกมพรีเมียร์ลีกและเสมอทเวนเต้หนึ่งต่อหนึ่งเกมยูฟ่ายูโรปาลีกอย่างไรก็ตามเทนฮากยืนยันว่าแมนเต็ดยังคงมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องและทีมจะค่อยๆแข็งแกร่งในอนาคตคุณต้องประเมินสถานการณ์ซึ่งเรายังคงทำงานหนักและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเราเลือกเซ็นสัญญากับนักเตะอายุน้อยเหมือนปีที่แล้วที่เซ็นราสมุสฮอยลุนส่วนปีนี้ก็โจชัวเซิร์กซีกับเลนี่โยโรเราเชื่อมั่นในพวกเขาสำหรับตอนนี้และในอนาคตด้วยแต่ตัวผมเองก็ใจร้อนเพราะอยากเห็นความก้าวหน้าของทีมอย่างไรก็ตามเราผ่านความสำเร็จในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาและเราต้องทำงานหนักเพื่อนำความสำเร็จมาสู่ทีมให้มากที่สุดเช่นฮากล่าว ผีเคลียร์กลางโลเอริกเซนกาซิเมโรตลาดมกราคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเปิดพื้นที่ว่างแดนกลางโดยวางแผนโลคริสเตียนเอริกเซนกับกาซิมิโร่สองมิดฟิลด์สูงวัยในช่วงกลางซีซั่นทีมทอล์กรายงานว่าแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังทำงานหนักเพื่อเปลี่ยนแปลงขุมกำลังแดนกลางให้กับเฮดโค้ชเอริค เทน ฮากในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังก่อนอื่นคือการขายเอริกเซนกับกาซิมิโร่ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเอริกเซนกับกาเซมิโร่อยู่ในวัย สามสิบสอง ปีเท่ากันหรือช่วงบั้นปลายอาชีพค้าแข้งแล้วโดยมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กกำลังจะหมดสัญญาสิ้นสุดฤดูกาลนี้ขณะที่กองกลางตัวรับชาวบราซิลมีสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังว่าจะได้ค่าตัวจากการย้ายทีมอย่างเร็วสุดคือเดือนมกราคมขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับตามองนิโคโลบาเลล่ากองกลางทีมชาติอิตาลีที่ปัจจุบันกำลังได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่อุปสรรคสำคัญคืออินเตอร์มิลานต้นสังกัดตั้งค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรและมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็ไม่มีความคิดที่จะย้ายมาเล่นพรีเมียร์ลีกหลังเคยปฏิเสธข้อเสนอนิวคาสเซิลเมื่อปีที่แล้ว ลุดกุลิตอ้างว่ามีผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนหนึ่งที่ไม่ต้องการพูดคุยกับเอริค เทน ฮากระหว่างเกมที่พวกเขาเสมอทเวนเต้แบบน่าผิดหวังผีแดงถูกคู่แข่งแดนกังหันลมตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งโดยแซมลัมเมอร์ทำประตูให้เกมกลับมาเท่ากันหลังจากคริสเตียนเอริกเซนนับเป็นการออกสตาร์ทที่น่าผิดหวังในยูโรปาลีกของแมนเต็ดโดยเทนฮากวิจารณ์ทีมของเขาแบบไม่ยั้งหลังจบเกมในความพยายามที่จะพลิกสถานการณ์เทนฮากได้ส่งค็อบบี้ ไมนู ราสมุสฮอยลุน อเลฮันโดกานาโชและเมสันเมาท์จากมานั่งสำรองอย่างไรก็ตามกุลิตรู้สึกว่ามีตัวสำรองคนหนึ่งที่ไม่ต้องการเชื่อมต่อกับกุนซือชาวดัตช์ก่อนลงสนามเขาต้องการคุยกับการ์นาโชแต่การ์นาโชกลับไม่รู้สึกแบบนั้นเลยกุลิตบอกกับซิโก้สปอร์ตสื่อดัตช์การ์นาโชกำลังเตรียมที่จะลงสนามและเทนฮากก็คุยกับเขาคุณคงเห็นมันได้เมื่อนักเตะคิดว่าอย่ามายุ่งกับฉันได้ปะเพื่อน แฟนแมนยูอยากได้ใคร ร้านภูเมืองผู้ดีปรับเลทเต็งหนึ่งร่วมกุนซือใหม่ผีแดง ต่อกรณีดังกล่าวออสเซเกอร์อัปเดตอัตราต่อรองกุนซือคนใหม่ของผีแดงออกมาเมื่อ ยี่สิบหก กันยายน โดยยกให้รุดฟานิสตรอยมือขวาของเทนฮากอดีตกองหน้าของสโมสรรั้งเต็งหนึ่งร่วมกับแกเรตเซาเกตอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษซึ่งเคยตกเป็นข่าวกับผีแดงมาก่อน รุดฟานิสตรอยแมนยูเต็ดแกเรตเซาเกตว่างงาน สี่ต่อหนึ่ง โทมัสทูเคิลว่างงาน เก้าต่อหนึ่ง คีแรนแมคเคนนาอิฟวิด สิบสองต่อหนึ่ง โรเบโตเดซาบี้มาร์เซย์ ยี่สิบต่อหนึ่ง แกรมพอตเตอร์ว่างงาน โทมัสแฟรงค์เบรนท์ฟอร์ด ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง มาริโซโปเชติโนทีมชาติสหรัฐ รูเบนอโมริม สปอร์ติ้งลิสบอน ซินเนดีนซีดานว่างงาน สามสิบสามต่อหนึ่ง สอบตกไหมส่องผลงานเกมยุโรปเทนฮากเทียบอดีตกุนซือแมนยูเปิดสถิติผลงานการคุมทีมแมนยูลงเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปของเอริค เทนฮากเทียบกับ ห้า อดีตกุนซือปีศาจแดงนับตั้งแต่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันวางมือไปเมื่อปี สองพันสิบสาม เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพาทัพปีศาจแดงทำผลงานน่าผิดหวังหลังทำได้แค่เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอทเวนเต้จากเนเธอร์แลนด์ หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกยูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดแรกเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมากุนซือชาวดัตช์เข้ามาคุมแมนยูเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และนำทีมลงเล่นเกมฟุตบอลยุโรปในทุกรายการไปแล้ว สิบเก้า นัดโดยคว้าชัยชนะได้ เก้า เกมหรือคิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากนำเทนฮากไปเปรียบเทียบกับอดีตกุนซือแมนยูนับตั้งแต่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันวางมือไปแล้วนั้นมีผลงานคุมทีมลงเล่นเกมยุโรปออกมาดังนี้ อันดับกุนซือแมนยูพาทีมคว้าชัยชนะในทั่วยุโรปผู้จัดการทีมโชเซ่มูรินโญ่ ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบแปด เสมอ ห้า แพ้ หก เปอร์เซ็นต์ชนะ หกสิบสอง สอง โอเลกุน่าโซชา สามสิบห้า นัดชนะ สิบเก้า เสมอ หก แพ้ สิบ เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบสี่ สาม เดวิดมอย สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบ สี่ เอริค เทนฮาก สิบเก้า นัดชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ หก เปอร์เซ็นต์ชนะ สี่สิบเจ็ด ห้า หลุยส์ฟานเกา สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ เปอร์เซ็นต์ชนะ สามสิบ หก ลาฟลังนิก สาม นัดชนะ ศูนย์ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ชนะ ศูนย์ แฟนแมนยูโอเคไหม โอเลกุน่าโซชาลั่นพร้อมคุมทีมคำรบสอง โซชากุนซือวัย ห้าสิบเอ็ด ปีเคยทำงานกับผีแดงในตำแหน่งดังกล่าวเมื่อ สาม ปีก่อน โดนปลดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอดีตกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ตกเป็นข่าวกับเลสเตอร์ซิตี้ แต่สุดท้ายเจ้าตัวยังคงว่างงานเช่นเดิม นอกจากเดอะฟ็อกแล้วโซชาถูกลือกับ สอง ทีมในซาอุดิอาระเบียเช่นกัน กระทั่งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบหก กันยายนเขาประกาศชัดว่า พร้อมรับงานคุมทีมแมนยูไนเต็ดอีกหนหากสโมสรยื่นข้อเสนอมาหา หากครอบครัวของคุณร้องขอคุณต้องตอบตกลงอยู่แล้วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันเป็นความรู้สึกผิดที่พูดถึงงานที่คนอื่นรับผิดชอบอยู่ แต่แน่นอนว่าผมจะตอบตกลง โซชาเอ่ยต่อสาธารณชนร่วม สามพัน คนในงานออสโลบิสเนสฟอรัมถึงโอกาสคัมแบ็กสู่โรงละครแห่งความฝัน ทั้งนี้โซชาคุมทีมผีแดงลงสนาม หนึ่งร้อยหกสิบแปด นัด และมีสถิติพาทีมชนะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ